เกมนี้จริงจังนะไม่ไม่ไม่เล่นเลยนะจริงจังเลยจริงจังเลยตัดสินละ
สี่วิเริ่มสี่วิเริ่มโอเคเริ่มเริ่ม
อย่านอกเรื่อง
อ่ะไม่นอกเรื่องนะเขาออกโซลิเวอร์นะเกมเนี้ยไม่ไม่ออกธนูนะ
ออกแล้วก็ออกไปมึงไงไอ้เหี้ยแพ้แพ้แพ้ก็โทษมึงไม่ต้องไม่ต้อง
เอลสูเสียซูมหนึ่งครั้ง
แน่
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
เออจริง
ฮะเพื่ออะไร
มันซูมมันซูมในบ่อ
ใช่เหรออย่าลาว
test test น่าจะ test test ปักบอกเลย
เทสปากกระบอกคืนชอบคำพูดอ่ะ
เอ้ยนัดนัด
ช่วยนัดเอ้าไอ้ทดลากบัฟดิ
มันซูมไม่เสียแม่
ต้องอ่านแล้วนะ
ไม่ถูก
รถมันเวทว่ะ
ให้ร่างแดงเหรอ
เดี๋ยวนะใครโลมเอ้ากิลเดอร์โลม ทาร่าเอเลส
ทาร่าออฟเหรอ
เดี๋ยวนะ
ทาร่าเล
แต่คน
ไอ้นัดลากบัฟใช่ไหมนัด
เอ้าเป็นน้องนี่ว่ะ
เสียเวฟว่ะตัวนึง
เออ
เออสู่กลาง
เอ๊ะ
ยูเดอร์โล
เอลสูกลางกลาง
เอลสู่กลางมันจนนะ
อย่าง
อย่างนี้สวยไม่งั้นป่ามันก็แท็กน้อยมันโง่อย่างเงี้ยมัน
อย่างนี้มึง
แผนไม่ค่อยดีนะ
นัด
เอลสู่กลางถึงมันจะคุมลุ่มได้แต่มันจนเว้ย
เอ้ยหรือว่าอย่างอย่างนี้เอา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 ไอโฟนอะไปยืนไปยืนออฟแล้วก็ให้ให้ให้ไอชินอะ
เออเขาว่าเอาชินมาคุมลุ่มแทนดีกว่า
กลาง ให้ไอชินกดกลางเยอะแล้วก็ไม่ให้มันได้เวฟกลาง
เอลสูอยู่ล่างนะ
แรดก็ระวังฟิกจับก็พอถ้าแรดไปยืนออฟอะ
เออไอชินว่าอย่างไร
ก็หลุดเก่งชิบหายเลยมันอ่ะ
เพราะไอชินไปยืน
ไอ้เหี้ย
ไอ้ทศมันชอบขัดความ
ไปยืนล่าง
ถอยถอยถอย
โอ้โหโดนโป๊ก
ไอชินไปยืนล่างยังไงมันก็โดนมันก็โดนใช่ไหมวะ
เกือบกลับบ้านอ่ะ มามาปิดนะระวังมัน
เฮ้ยมังมังกรโอ้โหนัดไม่กลับได้ไหม
เอลสู
กลัว
อย่าได้
เอลสูไอ้เหี้ย
ทำไมวะ
มันมีเอลสูเดินรอบมังกรอยู่จะเอาทำไม
เอลสูเอลสูไอ้สัส เอลสูเสียฟิกละ
ได้ตัวเล็ก
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่สู้เลยนะ จะไม่สู้
อย่านะอย่านะอย่านะ
โอ้โหทาร่ามัน damage ขาว
กูไอพลไอพลฝากคลิปหน่อยกูคลิปกลางเอง
อุ้ยชิบหายแล้ว
โอ้ยเฮีย
อุ้ยเชี่ยแม่นไป
เฮ้ย
ตาย ถ้า first blood มานี่เอ่ยนะ
เฮ้ย
ใช่เหรอ
มึงได้ก็เฮียจ้ะตามเอามังกรอยู่ได้เลยอ่ะ
โป๊อะโป๊ ป่า
ปล่อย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 ลิด
ป่ามันคืออะไร
ลิดถ้าโจ๊กเกอร์ไม่ตายถ้าโจ๊กเกอร์ไม่โดนปกตายก็น่าจะไหวอยู่นะ หรือโดนจับอะ
สรุปเราคือเอาไอ้คน
เออไอพลไป off เถอะจริงๆ
ออฟเลนใช่ปะ
ชิน
เพราะว่าไอชินอยู่ก็โดนกดอยู่แล้วอะ
เอาเรียกไงนะ
คือคือให้แรดไปโดนกดดีกว่าและต้นเกมมันโป๊กใครไม่ค่อยเข้าอยู่แล้วด้วย เอ้า สรุปคือแรดกลางเหรอ
ไอผลไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ ไม่คือชินไปชินก็ทำอะไรไม่ได้อะ
ระวังมันคุมแม่น้ำระวัง
โอ้ไม่กล้าเดินแม่น้ำเลย
หายไอ้สัตว์
อืม
แม่งโคตรแรงไอ้เหี้ย
ชิบหายแล้ว
ไม่นอนแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ต้องได้
โอเมนอยู่โอเมนอยู่โอเมนอยู่กับเขา โกฟิกจับว่ะ นี่ไงเฮ้ยมันมันจะจับอุ้ย
ดูตังดูตังไอ้
อุ้ย เกือบ
ไอ้ดูโคตรน้อยอยู่เลย
โจ๊กเกอร์มันมันมันไม่ไหวก็บอกแล้วเห็นปะเรื่องไม่โลชิบหาย
ไม่อิวสุมันแม่นขนาดนี้เลยเหรอวะ
โอ้โห
เราเคยเจอมันอยู่เกมหนึ่งเราชนะนะ
ไม่ต้องกลับมาได้บอกได้
มันจนๆอะไอเกมที่มันจนๆเลยอะ
ที่เกมนี้โจ๊กเกอร์เล่นได้มันแม่งแม่ง damage เว้ยแค่ตัวเดียวเองแล้วเป็นโลด้วย
มันไปกลางมันไปกลางระวังระวัง
อืม ใช่ไหม
ไหนไอ้ดอมตีตีแดง มันเป็นไม่มีจับนะ
โอ้กลางสามไหนไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรเราเลี้ยงการเงินแบบเนี้ยดีแล้ว อืม
อ๋อ
เงินเราดีมากเลยอะ
ก็บอกเลยอ่ะ
เลทเกมน่าอยู่นะ
ต้นเกม
เออไปนะตัวนั้น
ระวังอันนั้นมึงก็อย่าบวกนะไอ้ไอ้นั้นก็อย่าแหลม
โดนโดน
นัดอย่าแหลมอะ ไอ้ทศอย่าห้าว ไอ้ทศอย่าห้าวไอ้ทศอย่าห้าว
โอ้ยมาซูมแม่จังวะ
ถ้าบางทีมันจับแท้งแล้วมันเล่นก็น่ากลัวอยู่
มันแฮกแมปปะเนี่ย
เออไม่ใช่ไงคนดูมันไง
นะนะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้สุดหรือเปล่า
ไม่เห็นด้วยมันไม่ใช่
เฮ้ยจะบวก
มันเอาคนดูมามันก็ไม่ใช่แล้ว
ไม่บวก
อันนี้มันเกมตัดสินด้วยนะ
แม่งมาแม่งมากันเยอะสี่ตัว
มึงก็อยู่แต่ในป้อมหนีก็ตี ในป้อม
รู้มากรู้มาก
รถฟิกไข่ดิไอ้รถฟิกไข่โชว์
เขาเรียกว่าสามร้อย ไอคิว
มันวาร์ปอยู่นะมันวาร์ปอยู่ในพุ่มอ่ะมันวาร์ปอยู่ในพุ่มครึ่งหลอดอ่ะ
เว้ย
ไหน เอ๊ะ
เย็นว่ะ
ไปแล้ว ไปแล้ว
จะตาย
แท็กกลางด้วยดิ
ไอ้เรื่องมา
รอรู้นะ
ไม่ไหวละ
รอ
ไอ้เชี่ยโป้สูแม่งโป
กิลเดอร์มันยังไม่มี
เฮ้ยเขารวยนะสวยจัดเลยอย่างเงี้ย
เว้ย
อย่างเงี้ยสวย
สบายสบาย
แรดไม่จนเกินไป แรดไม่จนเกินไปเขารวยนี่แหละคอมที่เขาคิดอยู่
เนี่ยมึงเล่นดิกิลเดอร์ไม่มี ulti อ่ะกิลเดอร์ไม่มี ulti อ่ะกิลเดอร์มี ulti แล้ว
ล้างไอ้ที่อ่ะ
สบายสบายสบายนิ่งก่อนสบาย
ตายเงียบๆสบาย
อย่าเยอะมึงไงสัตว์
ก็พอเลี้ยงกันเงิน ปามสองร้อยไม่เป็นไร
ต้องแตกก็ไม่ไหว
เลทเราสู้ง่ายเลทเราสู้ง่ายโจ๊กรวย
คือถ้าคือถ้าจะไม่สลับไอโฟนกับไอชิน มึงมึงมึงเล่นตาออฟไปเลยก็ได้นะ
เฮ้ยตายแล้วเนี่ยโอ้โหไม่ตายว่ะเหลือนิดเดียวเอง
เรื่องมันไหวแน่เหี้ย
เฮ้ยตีทาร่าเข้านะ
เฮ้ย
ทาร่าอันติทาร่าหนูสวย
ไอ้เลิศบัด
สวย
เป็นแบบเลย
เฮ้ยกันบนโอ้โหชิบหายแล้ว
เพื่อหกนาทีเหรอ
บนแตกว่ะเพื่อน
เนี่ยเพื่อหกนาทีอ่ะตึงอ่ะ
เรียกอะไรนะ ไอชิน
บนแตก
ได้ได้
เรียนมาสลับ
โอ้โหบนเย้โทษอะ
ไม่คุ้มว่ะ
เอาโจ๊กเกอร์ไม่เคลียร์โอ้
ไม่คุ้มเลย ไม่ทันอยู่แล้วเมื่อกี้ไปยังไงก็ไม่ทัน
เมื่อมา
ทันยังไงอะ
จะสู้กูไล่เลย
ไม่เป็นไรไอชองโคตรรวยอะเอ้ย นัดเดี๋ยวสักพักเราเดินสามเลย
ว่ามัน
ไอ้
มันไม่ได้มีผลกับเกมเท่าไหร่หรอก
ไอ้
เฮ้ยสวยทศ
มันเป็นเอลสูอะ
เล่นนะเล่นนะอย่างเงี้ยเล่นได้นะ อุ้ยอย่าอย่าให้ไอชองโดนซูมอะอย่างเงี้ย ต้องห้ามไม่ให้ชองโดนซูม
กูมันไม่เติม ไหน
เฮ้ยบนอะเอาเอามั่วแล้ว
ได้
บูโอเมดาบูโอเมนบู
เดินตัว ล่างฮะ โอ้
เอ็นดาเดินเป็นผู้บู สามตัวไอ้สัส
โอ้เชี่ยบนแตกนี่ไงไม่เรามั่วเรียนกันเกินอ่ะ ชิบหายละไอชินแทงรัวนะไม่มี damage นะถ้ามีก็บอกขึ้นชิ้นเดียวมันเอากลางมันจะเอากลางมันจะเอากลาง เทน วิ่งทันปะ
เฮ้ยชินขึ้นออกคิวเลยเหรอ
อันติอันติเคียวเวฟก็ได้สวย
ไหว
เฮ้ยผลักมาได้ปะผลักเอ้ยโอเมนกดสอง กดตายนะเนี่ย สวยสวย เอรันดอร์ก็จะกลับ stack อะเอรันดอร์จะเก็บ stack ปะนี่ไงบอกแล้ว สวยสวยสวยตัดเลือดหน่อยตัดเลือดหน่อย สวย
เออ
สวย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ตายสวย ได้อยู่ดันกลางนี้ดันกลางยาวดิกลางยาวดิ ขอกลางยาวขอกลางยาว
กลางได้ตอนนี้เราเราเปลี่ยนเกมเลยอะ
ชิบหายแล้ว
ได้ได้เล่นเกมเกมเลยอะ
ตีไปตีไป
เอา
นี่ไงเราเปลี่ยนแล้วเราได้กลางแล้วเราเปลี่ยนเกมแล้ว
เอาสองป้อมได้ปะ
ต่อได้ต่อได้ต่อได้
เฮ้ยต่อได้นะเนี่ยกิลเดอร์เจ็บมากกิลเดอร์เจ็บกิลเดอร์ตาย
เออเออสองป้อมสองป้อม
เฮ้ยถอยดิถอยดิ wave หมด wave หมดเฮ้ย
เหี้ย
อีลันดอร์ตายอีลันดอร์ตายอย่าบังซูบังซูบังซูสวย
ว่าว่าโจ๊กเกอร์ป่า
บนคนหนึ่งบนบนบนไอ้
บอกแล้วว่าโจ๊กป่ามันเล่นได้บอกแล้ว
นี่ไงบังให้ไง
เอ๊ะเออ เฮ้ยเอ้ยไม่มีใครล้างแถบตรงนี้เลยเหรอ
มีสปายที่เหลี่ยมไอ้เหี้ยกูรู้ไอ้เหี้ย
เออมันเหลี่ยมอยู่แล้วอ่ะมันมันแม่นไปเปล่า ถ้าถ้าถ้าว้าวอยู่แล้วตายอ่ะอันนั้นอ่ะน่าสงสัยมากนะ
ก็เลยเกมเราก็ชนะอยู่แล้วอ่ะหรือเปล่าไม่รู้
เกือบเกือบเกือบไปละ
เลทเราชนะดิ
ไป
อย่าให้โจ๊กโดนโป๊กตายแค่นั้นแหละ
เริ่มตีมังกรไปเลย
เลทเรา
ไม่โดนจับ
เอ้ยเอ้ยเดินกับเขาหน่อยเดินกับเขาคนนึงอ่ะ
โอ้ โหเน็ตปิงโอ้
ไอชินชินอ่ะเดินแถวแถวเขาหน่อย
สลับเลยป่ะนัดสลับเลยนะสลับ
เฮ้ยเดินเดินเดินกันเลนไอชินกันเลนไอชินกันเลนไอชินกันเลนดีกว่า
สลับไปบนหรือล่าง โอเคโอเคโอเค
ชิบหายแล้วแล้วไม่
ยืนบนยาก
สลับไม่ได้เพราะว่านั้นน่ะ ไม่แล้วใครรับโอเมนโอเมนมันดันบนไม่ใช่เหรอ
อ่ากูรับเองกูรับเองกูรับเองเดี๋ยวเดี๋ยวกูเก็บเวฟนี้แล้วกัน
เออ ไปดิ ไอทศอยู่กับเขาอ่ะ
เดี๋ยวเอาเว็บนี้ก่อน
ไอทศต้องอยู่กับเขาเป็นหลักเว้ย
ไอ้ของไม่อยู่ไป
แต่เครียดถูกได้นะมันเอาดาวแล้วมันเอาดาวแล้ว
เอาได้เหรอ
ใช่เหรอ
ไปดิไปดิไปดิ
ใช่เหรอ
เออว่ะ
จริงด้วย
ฟิกไข่ฟิกไข่
เฮ้ยมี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 โอ้
โอ้
เฮ้ยไหวนะเนี่ยไหวนะเนี่ยเล่นดิเล่นดิเล่นดิไล่เล่นดิมันลดเกาะตัวเองอยู่อะ
มาแล้วเว้ยทาร่ามันอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยไปได้นะ
เดินลึกหน่อยเดินลึกหน่อยจะเล่นจะเล่นจะเล่น
ได้ล็อกคิวแล้วกูได้ล็อกคิวแล้วกูได้ล็อกคิวแล้วเอา
โอเมนกลับบ้านด้วยโอเมนกลับบ้าน
เอากลางเลยเอากลางเลย
มีล้างมีล้างมีล้างนะมีล้างนะ
ถึงต้องเอาป้องกลาง
ไปสี่ห้าไปสี่ห้าโอเมนกลับบ้านได้ป้องกลางเว้ย
เราสวยเลยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันมันน่าจะแบบแผนเป็นแผนเกินคาดด้วยไอ้เชี่ยกูกูล้างรู้ช่วยกูช่วยกู
สวยอ่ะ
ช่วยกูโอ้โหตายว่ะ
ล้างแล้วอีก
ถอยเลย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 นัดโอ้โหไอ้
เราก็แพ้ไฟ
นัดทำอะไรไม่นัดถอยแต่แรกก็ได้ เขาบอกแล้วเห็นไหมนัดถอยนัดถอยนัดถอย
ไอ้คลิปคอนเทคเตอร์
กันได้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 ปล่อยกลางปล่อยกลางนี่ปล่อยดิชิ้น ไม่ได้เหรอวะ โหนี่ไงสัตว์
ไม่ได้
ชิบหายละชิบหายละอันนี้ชิบหาย เฮ้ยเว้ยหมดสวยถอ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 ยเลยไกลเลยไกลเลยกลับไกลเลยกลับไกลเลย ไม่ต้องไม่ต้องเลยถอยเลยเดี๋ยวมัน
หมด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 
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวไป
เดี๋ยวมันตันแล้วเกินคาดเดี๋ยวมันตันแล้วมันทำเกินคาด เขาว่าตอนเนี้ยทศต้องเลี้ยงเขาแล้วทศอะ
โอ้คนดูไอ้สัส
เปลี่ยนเปลี่ยน
คีมันสองร้อยเมตรนะเว้ยคีสองร้อยเมตร
สองร้อยเมตร
เฮ้ยฟ้ามีปะฟ้ามีปะคิดว่าฟ้ามี เช็คก่อนมีปะ
ไอ้บอลรับบอลแล้วกัน
มันเอามังกรเพื่อน
ตอนนี้อ่ะ
มันเอามังกรเพื่อน
เฮ้ยเราเราเราเคลียร์เดฟเลยเราเคลียร์เดฟดิ เคลียร์เดฟดิโอมินอยู่บนปะ
สปอยจัดไอ้เหี้ย
โอมินโอมินน่าจะอยู่บน
เรียนดอมาปะเนี่ยเลย
ไอ้เลิกแชร์จอ
ไอ้อะไรลงมาบ้านเลย
เฮ้ย
เลย
เหี้ยเพิ่งเห็น ใครก็ได้มึงออกเดอร์บี้
ดันอุ้ยเชี่ยเนี่ยทศทศต้องอยู่กับกูอะ
บนบน กูโดน
บนไอ้เหี้ยบน
ทศไม่ไหวว่ะทศ
เลิกบนกี่คนเลิกบนกี่คน
ไอ้นัทไอ้นัทเอาเหรอ
บนอ่ะ ไม่มีเลย
เออเอา
มีทาร่าเดินมา
โทษว่ะ มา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 ทศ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 
โอ้ย เหี้ยกูไปเรื่อยนะเนี่ย
กูเป็นหลักกูเป็นหลักกูเป็นหลักก่อนกูแรงมากกูเป็นตัวฆ่าเอรันดอร์เลย
ไปเรื่อยเลยไอ้สัสสองชั่วโมงอ่ะ
แค่เสียมากลางนะ
รู้ทุกพุ่งไอ้เหี้ย
อุ้ยเชี่ยมันโดนกูชิบหายละ
เฮ้ยไฟได้ทาร่าไม่อยู่ทาร่าไม่อยู่
สวยกูรอดกูรอดถอยเลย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 
เหี้ยแต่ไอ้นัทก็ไม่อยู่อ่ะ
ไม่ไหวไอ้ช่องไม่ไหวนะไอ้ช่องไม่ไหวนะไอ้ช่องไม่ไหวนะ
เหี้ยที่ทัน
ไอ้ช่องไม่ไหวบอกว่าไอ้ช่องไม่ไหวถอยเลย
อะไร
นัดถอยนัดถอยนัดไม่ต้องใคร ชิบหายแล้วนัด
ผมไม่น่าเลย
นัดอย่าตาย
ไม่แรงเลยอ่ะ
สวยถอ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 ย
เออไม่รู้อ่ะยิงโอเมนไม่เข้า
ไม่บอกแล้วว่าไม่ไฟ โจ๊กเกอร์เจ็บอะไฟทำไม
ไม่กูก็คิดว่านั้นมันจะแรงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
กูดูของนะดิ
เออ
แรงได้ไงว่า carry ตัวอื่นแม่งโคตรแรงอ่ะ
ไอ้นัทมึงออกเดอะบีเลยเชื่อกูเว้ย
ของเดอร์บี้เนี่ยนะ
ของมึงไม่มีตัด
อย่าเลยอย่าเลยนะ
ไม่มี damage อยู่
ไม่ของมึงไม่ไม่มีตัดเลือดเลยมึงดูมึงดู
แต่ว่าตัวเรา
เห็นแต่ว่า
เรื่องวุ่นวุ่นวัยรุ่นระบีด
ออก
เนี่ย
โบเคนเอ้ยออกออกดอกรออยู่แต่เนี่ย
ตัวดูดเลือดแบบโคตรน่าออกไอ้เหี้ย
เราจะใช้การเบิร์ดของเราที่มีชนะไฟมันเว้ย
ไม่เดี๋ยวมันเดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวเรื่องมันก็ออกอยู่ดีแหละ
โอ้ย
ว่า
เดินไอ้ไอ้เลอร์ภูมินี้มีวะเลอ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 ข้างหน้ามีไหมเลอ
ไม่ มัน
แบบเรื่องก็โอเค
มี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 ล้างแถบล้างแถบ
เฮ้ยมันเอาของมันเอาของมันเอาของ
ถอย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 
มันเอาของเอาของสี่ไอไอเอลสู
ช่วยไอ้ช่องไหนช่วยไหนช่วยไอ้ช่องไหนไอ้ทศเดินดิ
มันติดของป่ะ
มันตีแล้วเริ่มตีแล้วเริ่มตีแล้ว
ติดของติดของ ไปเลยไปเลยไปเลย
เอาเด้อไม่ไม่ไม่ปล่อยทำไม
ปล่อยเถอะ
สามหมื่นเว้ย
กันไอ้ช่องอะไอ้ทศอะโอ้โหเชี่ยละไอ้สัตว์
ไปไง
สองหมื่นสองหมื่น
กูโพสไม่รัด
ไม่ไอ้ทศต้องไอ้ทศต้องบังเขา
แตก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 
ตาย
นี่ไม่ไหวว่ะ
ถอยดิถอยดิ
โอ้โห
ไม่ไอ้ทศไม่บังเขาเล่นไม่ไหวอะ
เฮ้ย ว่าไฟได้นะไฟได้ไอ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 โอมินมันลงมาล่าง
ชิบหายแล้วเชื่อมต่ออะไรเนี่ยเอ้าเน็ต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 ถอยในดิ
เรียนดอย
เอเลนดอยเอเลนดอยอยู่ไหนเอเลนดอยอยู่ไหน
น่ะใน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 เงียบก่อนเงียบก่อนใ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 น เราในไอ้ไอ้ทศต้องบังเขาอะ ถ้าเขาโดนถ้าเขาเดินเหนือค่ะเกินคาดอะ
มึงร้องไห้มึงออกไปเกียร์อย่างนั้นน่ะ ก็โดน
ก็
ระวัง
ก็มันอยู่ในพุ่มอ่ะมันอยู่ในเลสเราเนี่ย
ไอโอเมนมีพิกว่าโอเมนมีพิกว่า
เอ้ยเน็ตปิงโอ้
เลิกมันมีพลิกเปล่า ถอย
เชี่ย
ถอยถอย สัตว์
ถอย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 
ไอ้น้อง
กันสองอ่ะโอเค
เน็ตปิงอ่ะ
เฮ้ยเชี่ยเอ้ยเอ้ยมันโยนนะเนี่ยมันโยนนะเนี่ยมันโยนนะเนี่ย ไอ้เชี่ยซีเรียลตายไอ้สัตว์โคตรแหลมเลย เอ้ยเอามันเอาป้อมไอ้สัตว์ กูกลับนะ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 
ให้ชองรีก่อนให้ชองรีก่อนเฮ้ยรับรับมังกร
เด็กเด็กเด็ก
ปล่อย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 ป้อมมึงก่อน
อืมอย่าปล่อยกลางนะ
ปล่อยอย่าปล่อยกลางอย่าปล่อยกลางทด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  ชิบหายแล้วไอ้สัตว์
ทำมา ทำมาทำให้ทำให้
เฮ้ยสวยขี้หมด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 
เฮ้ย
ทาร่ายืนไม่ไหวนะเนี่ยทำเล่น
ได้ได้ได้ตัวนึงได้ตัวนึง
สวย
สวย
สวยสวยสวย
มาทำไมไม่ทดทดใจเย็น
ขอโทษไอ้เหี้ย
มันดู
ชิบหายแล้วไอ้ทศตายไอ้สัตว์เฮ้ยบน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 ไม่เป็นไรกูไหวไอ้รันดอ
โหมันยังมี
กูไหวกูไหวไอ้เหี้ยกูกูไหว
เรื่องเอง
โอ้กลางแต่ กูโดนกูโดนกูโดนเฮ้ย เออเออเอลสูมันแม่นเกินอ่ะ
เชี่ยบังกู อย่า
ไอชินก็มึงตัดเลือดดีกว่านะ
แต่เรื่อย
เออไอไอ
เอาคารอนสามคนดิแล้วก็
กูต้องให้พอก่อน
มัน
กันบนกันบนกันบน
เชี่ยมันได้เยอะเลยว่ะไอสัตว์เฮ้ยเอลสูเอลสูเอลสูตาย กูรอดสวยจบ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  บอกแล้วโจ๊กป่าไอสัตว์ เชื่อบ้างไอสัตว์แม่ง ไปดิไปกลางเลยไปกลางเลยไปกลางเลย เราไอไอชิรับเลนก่อนไอชิรับเลนก่อน
กูเคลียร์บอลเอง
เออไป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 นะเฮ้ยมังกรได้มังกรนั้นเนี่ยได้สอง buff นั้นเนี่ยทำเล่นมา buff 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 buff
เฮ้ยมันมันอยู่ในพุ่มมันอยู่ในพุ่ม
buff เปลี่ยน buff เปลี่ยนเป็น buff เปลี่ยนเป็น buff ไอทศโซนไอทศโซนมันฆ่าไอมันฆ่าไอทศไม่ตายอยู่แล้ว สามสามหนังควายสามหนังควาย มันจะเก็บไข่มันจะเก็บไข่ สวย
โอเคนะ
เอ้ยกันไอช่องหน่อย สวยทาร่าตายทาร่าตายทาร่าตายสวยจบกลางดิจบกลางดิเอากลางจบดิ ไอชินทำเลนไอชินทำเลนให้ลึกแล้วค่อยมาทำล่างอีก wave นึงอ่ะแล้วก็จบเลยเนี่ยเราเราเอากลางจบดิเรียง wave เรียง wave มันเคลียร์ยากมันเคลียร์ยากมัน สอง buff สอง buff สอง buff ก่อนสอง buff ก่อน
เฮ้ยมาหน่อยดิ
สอง buff สอง buff สอง buff วิ่งดิ
มึงไฟมึงตายนะไฟมึงแพ้เลย เฮ้ยไปไฟได้เอเลนดอร์อยู่ล่างเอเอเลนดอร์ไปเคลียร์ล่างเอเลนดอร์เคลียร์ล่าง
ไฟดิไฟดิเอ้ยไม่ไม่ไม่ตีของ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 ใจเย็น ไอชินรับเล่นไอชินรับเล่นอย่างเดียวไอชินห้ามห้ามปล่อยคลิปเข้าบ้านนะ
ไปดิตีไปดิ
เอเลนดอร์
ตีให้
มาไอ้นัทไอ้นัทมานะไอ้นัทมาไอ้นัทมาปล่อยกลางเลยเนี่ยชินชินทำให้ลึกแล้วมากลาง มากลาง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 มาไอ้นัทมาเดี๋ยวเดี๋ยวโดนดักระหว่างทาง มามามาพวกมึงมาพวกมึงมาอ๋อดิ อ๋อหน่อยไอสัตว์แล้วกูยืนหน้าคนเดียวเนี่ยนะ เอาไอ้นัทเอ้ยดันบนก็ได้เออดันบน มีมีมีคนไปบนปะ
โอ้
เฮ้ยซีฟนัดได้นะนัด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 อ๋อนัด ไอสัตว์
เดินลายนี้ทำไมอ่ะ
คุยนัดคุย
นะมึง
ไอ้เหี้ยมึงมันแหลมไอ้นัดโอ้ย
เดินลายนี้ทำไม
โอ้ถอยเลยไอสัตว์สองบัฟกู โอ้
มีนัดแหลมสุดในเซิร์ฟแล้วเอาจริง
ไม่กูบอกให้มากออกกลางก็จบแล้วไอ้นัดถอยเลยชิน
โอ้
เอลสูเอลสู
คนอยู่
ถอยเลยเอ้าถอยเลยถอยเลยเอาไฟเหรอ ไอชองมาไม่ทันอะ เฮ้ยสวยนะเนี่ยสวยนะเนี่ยสวยนะเนี่ย
มาเนี่ย แต่ตัวถึกอะไม่มีตัว damage อะ
เฮ้ยสวยไอชองวีไอชองวีไอชองวี damage เฮ้ยจบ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 ได้จบได้อย่างเงี้ยจบได้อย่างงี้จบได้อย่างงี้จบได้บังไอชองบังไอชองบังไอชอง ใช่เอลสูตายอีรันดอร์กันไม่ได้หรอกอีรันดอร์โดนไอชองแปะ เออ
ว่ามันเคลียร์ได้นะนั่นอ่ะถ้ามันจะ
เคลียร์ไม่ได้หรอก
ไปดิไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยล้างหน่อยล้างหน่อยล้างหน่อยไอ้
ไม่มีล้าอีกเว้ย
ห่วยละ
สวยสวยจบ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 เคลียร์จบไม่ได้
เฮ้ยไอ้ดอกเกิดไอ้ดอกเกิดไอ้ดอกเกิดไอ้ดอกไอ้ดอกไอ้ดอกแข็งไอ้ดอกแข็งไอ้ดอกแข็ง
จบได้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 
มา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 แล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้นัดมาไอ้นัดมาแล้ว เนี่ยเอลสูเกิด
เอสุเกิด
ตีบ้าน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 สวยตีบ้านตีบ้านสวยจบป่าไปแล้ว
สุดท้ายกูล้วงเอลสูอย่างสวยอ่ะ
ไม่ไม่คือคือเขาคือเขาโลไงเข้าใจปะ
กูกูทำงานกู
ไอ้นัทไอ้นัทขยะเกมนี้ไอ้นัทขยะเกมนี้ไอ้นัทขยะ
ไอ้เหี้ย
เกม
ไม่คือเกมนี้ถ้าถ้าถ้าไม่บอกแบบนี้มึงพวกมึงแพ้